แต่ก็มัม pues นตายแล้วจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอเดอร์คริสตัลเนี่ยถ้ามันคือเข้าใจไหมเอเดอร์คริสตัลเอเดอร์ค right? ร like <comp> ิสตัลมันเป็นชีวิตของเอเดอร์ดาก้อนไงแล้วถ้าเกิดเอเดอร์คริสตัลมันยังอยู่แล้วเอเดอร์แมนมันตายแล้วจริงหรือเปล่าสรุปโกหกอะไรหรือเปล่าสรุปโกหกอะไรหรือเปล่า โกหกอะไรหรือเปล่าก็ไม่เชิงฉันเกรงว่ามันจะเออซื่อสัตย์อะไรนั่นแหละใช่เราจัดการเอเดร็กอนได้แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้พูดไปแล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเราจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ฆ่ามันหรอกแล้ว แล้วทำอะไรละ่ะแล้วสรุปนายทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลย,รเ,ลยเราชูเราใช้คอมมานด์บล็อกเพื่อจัดการเอเดอร์ดากอนอย่างนั้นเหรอเราใช้คอมมานด์ฉันว่าอย่างนั้นแหละฉันเจอไอ้บล็อกนั้นอ่ะอ่าใช่อ๋อมันมีคอมมานด์บล็อกอยู่แล้วเราก็แบบแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอ่าซึ่ง เราใช้คอมมานด์บล็อกเพื่อฆ่าใช่โกงนี่ว่าใช้คอมมานด์บล็อกเพื่อเพื่อในการฆ่าเดืกก้ดะกอนอ่าฮะยังไงต่อฮะอ่าฟืดแล้วก็ใช้คมอมมานด์บล็อกวางอ๋อ อ๋อนี่ไงโกงขี้โกงเช้ามันบอสในการฆ่าเนดอรดากอนขี้โกงแต่บอกเอาละอ๋อนี่ไงเหมือนแบบทำเป็นฮีโร่ไงว่าแบบเออเขาฆ่าเนดอดากอนนะ แล้วนี่ไงแล้วแบบโกหกได้ยังไงไงนี่ไงโกหกจริงๆด้วยใช่ๆช,ชโกหกเพื่อนด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ใช่มันไอโง่ด้าน,นไ,งงไหนก็รู้ความจริงแล้วสินะโซรอนทำไมนายนถึงไอว้วอกนายอยู่ตรงนี้นานหรือ,อยังเนี่ยรอก็นานพอสมควรที่จะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างไอ โกหกไอตอนแหลกโลกนะฮะโอเคแล้วทำไมเราถึง mm hmm. แล้วทำไมถึงทำอย่างนี้อ่ะแล้วท,ทำไมถึงทำอย่างนี้<ต>โอเคฉันก็อืมนี่ไงทั้งทั้งทุกคนเนี่ยยอมรับเพื่อจะเก็บสิ่งเนี่ยเป็นความลับ in exchange for all of our treasures อืม Oh. ้ v e t e ม h อ i c a l l ม never t o l โ anybody. j e ้ s e d ื s c อ้ e ม e d the truth on h ้ s o w ื o k อ y So อ h i โ w h o l อื h i n g this. คือ้ัมกกม,บบม้ผมอืมโอ้มอแบบนะืโ้ผมอืโอ้ผมือ้ผมืมอ้บมมโอ้ผมอืมโอมอืโอ้ผมะโก้ผมอืมโอ้ผมอืมอ้อือือ้้รู้ว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็นอะไรเป็นใครอ่ไอ้ นายช่างบ้าเหลือเกินไอวอกนายเป็นคนบ้าแล้วเนี่ยไอวอกเนี่ยก็เกือบจะทำลายโลกอยู่แล้วแกโอเคไม่ต้องเถียงกันแล้วล่ะอเรากำลังเรากำลังเสียเวลานะอย่าพึ่งมาพูดบ่นอะไรกันตอนนี้เลยเราไปจัดการกับไอเจ้นานั่อนก่อนดีกว่า เนี่ยมันกำลังจะหม่ำโลกแล้วนี่ไงต้องทำลายคอมมานด์บล็อกเออฉันมีหนังสือนี้มานานแล้วอ่าโอเคมาโอเคมามาใช้งานกันเลยดีกว่าโอเคทำตามฉันนะ ในสื่อคอมมานด์บล็อกเลยนะนะั่นน่ะไอ้วอลฉันสอรี่เอ้ยฉันขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะได้โอเคฮะเราจะต้องทำอาวุธนะฮะแล้วก็เอนชานซะได้หวานหมูเลยเคราวนี้ทำไงอ่ะไหนดูดิมีอะไรบ้างโอ้ไหนดูในกล่องก่อนมีอะไรบ้าง มีอะไรในนี้บ้างเออ,อดิมอนแหลมเลิศประเสริฐสีเลยโอเคฮะขั้ววิ่งเงทเบิลก่อ,อนฮะอยากทำอะไรก็ได้ใช่ไหมสำหรับในงานนี้ถ้าเราจะต้องการทำลายคอมมานด์บล็อกเนี่ยเราจะต้องใช้พลิกแอคฮะดาวเอาฮะดาเอาฮะเพื่อในการขุดฮะมันจะขุดได้เร็วฮะ เลือกผมเลือกจะทำคอมานด์บล็อกอะเฮ้ยพิกแอคฮะแต่ก็ต้องรอก,ก่อนมันยังใช้งานไม่ได้ต้องเอนชานก่อนไหนดูดิเอนชานนี่คือหนังสือเอนชานบุ๊กนะฮะก็ต้องเอาอันนี้บวกกับเอนชานแล้วก็อู้ โอเคมันช่างเจ๋งเหลือเกินแต่ก่อนที่เราจะสู้กับว<ม>ิเทอร์มอนเตอร์เนี่ยจะต้องมีเราก็จะต้องมีเสื้อเกราะด้วยเช่นกันซึ่งเนี่ยเป็นเสื้อเกราะที่เรามีซึ่งมันจะป้องกันได้เลือกสักอันสินี่ไงมีเสื้อเกราะมากมายแต่เราก็จะใช้ของแมกเนสต่อไปนะฮะจริงเหรอ it, have died I Magnus so could you o k แมกเนตเดี๋ยวสมอนเล่แล้วเราก็นะ Very well, least take some friends. for your but at โอเคคืนนี้เป็นชุดเกราะของแมกเนสไอ้เจ้าเทียนเทียนนะแล้วเจ้าเทียนทียนเขาเขาเดสมอนเล่ไปแล้วเราก็อ่ะเก็บชุดของเขาไว้ละกันคือเราจะไม่เปลี่ยนนะฮะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าเราจะจัดการกับมันยังยังไงได้บ้าง The End ออ t เ e l i n e นด้เอินเรียบร้อยครับจุดจบของการโกหกเดี๋ยวเดี๋ยวคอมมานด์บล็อกอยู่ไหนเนี่ยว้าวว้าแเ้งเถงเ้ามีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดเจสซี่อยู่ตรงนี้อ่ะเอ็กซเซลนายทำได้แล้ว ชุดเกาะดีนะเอาโบแลนอยู่ไหนเอ่ยโอเคยังปลอดภัยอยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วมีอะไรหรือเปล่าเอ็นเดอร์แมนเนี่ยมันยังโกรธไม่เพียงยังโกรธไม่เพียงพอ เอเด์แมนมันก็ช่วยเราอยู่นะฮะช่วยตลอดแต่มันคือเอเด์แมนมันยังโกรธไม่เพียงพอถ้ามันโกรธแล้วเดี๋ยวมันจะแบบทำอะไรได้มากกว่านี้โอเคแล้วปัญหาเออแล้วแผนคืออะไรล่ะนี่ไงก็คือให้หาทางให้ฉันใช้เจ้านี้อ่ะ มันเป็นสิ่งโอเคไม่มีคำถามแล้วมันเป็นสิ่งที่ฉันเจ๋งที่สุดแล้วล่ะเป็นสิ่งที่ฉันแบบแบบมันดูเจ๋งที่สุดแะไรประมาณน,นี้เอ๊ะโอเคโอเคฮะอะไรต่อไปฮะฝนตกแล้วฮะโอไม่นะฝนตกอย่างนี้ก็สวยดีใช่ไหมล่ะ <c oughs> ถ้าฝนตกนี่เอเดอรแมนนี่หยุดเลยนะถึงเวลาสู้กันแล้วแต่ว่าเราจะไปสู้มันยังไงดีไอ้น่ก็กำลังกินโลกอยู่วิตเทอร์ก็มีตั้งหลายตัวตายตายแล้วคอมมานบล็อกมันอยู่ตัวไหนกันแน่เนี่ยเอาละฮะถึงเวลาวิ่งกันแล้วฮะออกโรงกันแล้วมาเจอหน้ากันเลยเรียบร้อยฮะฮีโร่ของเรา มีใครมองเห็น Block? คอมมานด์บลง็อกมั้ยนี่เราจะต้องให้เอนเดอร์แมนเนี่ยมองไปที่วิตเทิร์สโตมแล้วเราจะทำให้เอนเดอร์แมนเนี่ยมันส่องไปที่ไอ้นั่นได้ยังไงวิตเทิร์สโตมได้ยังไงมันอยู่นอกเหนือแผนแล้วโซเลนนายเป็นไรนายทำไรฉันรู้สึกดีกับพวกนายนะเอออ้าวเป็นไรวะ โซรันวิ่งหนีไปเหรอโซรันนายกำลังทำอะไรอ่ะไก่ชัดๆนายสามารถจัดการในส่วนตรงนี้ได้ใช่ไหมอ้าวจะไปโอเคเขาวิ่งไปไหนวะโอเคเราจะต้องเอเดอร์แมนเนี่ยมองเห็นเจ้านั่นโอ๊ปเอเดอร์แมนโดนดูดไม่ อ๋อคือมองเอ็นเด์แมนแล้วให้เรามองหน้ามันเลยมองไปเลยเออมองไปแล้วให้มันโดนดูดไปเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเออทำให้มันโกรธไงอ่ามองให้มันโกรธไงเอออีมองหน้าให้หมดทุกตัวเลยอ่าผักซะ เ้บบบบก็กลัวไอ้ด๊าแมนซะอ่าเออซ้ายมอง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 ดีมากอ่าฮะอ่าขวาอ่ไอเดอร์แมนเริ่มโกรธแล้วฮะมีหลายตัวเริ่มโกรธแล้วฮะแล้วพอไอเดอร์แมนเขาอยู่ข้างไหนปุ๊บก็เริ่มไอเดอร์แมนก็เริ่มวอยวายแล้วฮะสโนว์บอลเหรอได้ละแต่สโนว์บอลมา อย่างงี้ก็ปลาสิไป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 ปปปาเลยปาเลยปาเลยปลาปลาน้าขึ้นมองหน้ามอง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 ให้หมดอ่ายึบเย็บดูให้หมดมากับมามาจับฉันดิอ่ามองไปมอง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 อ่าจิ้มจิ้มจิ้มมองเลยเย่มองมาอ่าหลบนะฮะโดนดูดขึ้นไปนั่นแหละรูบินนายช่วยหน่อยได้ไหม เพหน่อยอ,อ๋อทำให้เอ็นด์แมนล้มเจ๋งมากรูเบนขึ้นมองเดะเ <c oughs> ดะเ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 ดะณมากอเ,มเออ,อ,อเเดะเเดเเดะเดะเดเดะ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 เดเดะเเดเเเดด มาขวามองเด้ไปไปไปแต่ครั้นี้แหละมันก็จะเริ่มโกรธแล้วฮะแล้วพอไอ้แมนมันเริ่มโล้อบอกออกอะไรประมาณนี้ไอ้เนี่ยพอมันบล็อกมันก็จะเริ่มโผล่นี่ไงแล้วเราก็จะต้องหาทางขึ้นไปข้างบนทุกคน เอาของออกมาให้หมดเลยมีอะไรบ้างมีเลสโตกับโคบอสโตนมีผู้เทียนทีมีพิสตันดีพิเตอร์มีคนแกงงงๆหนึ่งอันมีสลามบ็อกแล้วก็ไมค์คาก็ยังมีอยู่เช่นกันเทียนทีลันเชอร์ไปเลยเอ้จ้า เทียนทีแลนเชอร์เครื่องยิง TNT. Blast the into the wither all way storm. me e ทียนทีโอเคฉันชอบความกินนั้นนะแต่ว่าโอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะกดสร้างกันใช่ไหมฮะกด e รัวๆนะฮะเฮ้ยระวังนะวิ่งแพทเทอร์ไม่แพทเทอร์แพทเทอร์อีกแล้วเหรอได้ไปอีกแล้วเหรออย่าเพิ่งไปดิเฮ้ยเฮ้ย ไม่นำะมนุษย์เลียวตนอย่าพึ่งไปดิคนเก่งลงมาก่อนอย่าพึ่งไปสิอย่าพึ่งไปลงมาก,อกม่อนลงมาก่อนเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยเอวิโคลตมทางนี้เลยไอ้ต,ตดเมกยิงคู่ไปเย่เห็นฉั้นไหมเย่ดูดีความคิดดีมากเลย <c oughs> ลูคัส Ok nhanh nhanh nhanh, mà sang, cần, theo mà đi, tụt mực, đây, sang rồi, đó là, yêu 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 Ok yêu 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 จสซี่นายทำได้ฉันรู้ว่านายทำได้ขอบคุณมากทุกคนไปจัดการกับไอค้คอมมานด์บล็อกนั้นซะเฮ้ยยาโรเบน้นที่นี่มันไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับหมูนะหมูก็ติดไปด้วยนะฮะดีฮะ <c oughs> โอสถานที่นี้มันช่างแบบว่าอะไรเนี่ยมีเห็ดในนี้ด้วยยาโรเบน้นนายไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลยนะจะบอกให้ ดูมุ้มองมองอะมองเป็นเห็ดฮโอเคฮะเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าอะไรอะบิทเทอร์ซิตินทำไมเหมือนคนแบบโดนเหมือนคนโดนล้างสมองอะเนี่ยใช่ไหมเห็นปะอุ้ยลลมลมลมลโอ้าย ทำไมคนแต่ละคนดูน่าก,กลัวมากเลยไอ,อ้นี่ที่ขายหมูนี่รูบินนารอด,ด้วยนั่นไงก็คือไอ้อคนเนี่ยไอ้ไอ้ออคนเนี้ยก็คือคนที่นั่นไงที่มันจะฆ่ารูบินเนี่ยบูชเชอร์คนขายหมูนั่นไงไอ้อคนนั้นแหละโดนล้างสมองอยู่โอเคฮนะขึ้นไปฮนะโอเค้ย <c oughs> น่าเอาหมวกกันน็อกมาด้วยนะเฮ้ยนั่นคือคอมมานบ็อกซ์นี่ว่าอะไรกันอะไรกั ôi mu wow wow nãy kêu combat box nãy kêu, nèo, làm lại mày lời nãy ngay không kêu, nãy kêu, nãy kêu,